ชายหาดที่นี่สงบมากเลย ชายหาดฝั่งนี้สงบมากเลยค่ะ วันนี้มาแล้วฝนตกทุกคนฝนฝนเพิ่งหยุดพื้นยังเปียกอยู่เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยนะ summer คนจะมานอนกันเยอะมากเลย <laughs> วันนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะฝนมันตกแรงมาก ฝนมันตกแรงมาก ธรรมดานี่ก็เต็มชายหาดเลยค่ะยาวไปนู่นเลยนะ เมื่อกี้แม่จ๋ามาถึงก็ยังลงรถมาไม่ได้ต้องนั่งอยู่ในรถฝนมันตกนะคะ ฝั่งทางนี้ก็ทะเลมันจะสงบแบบนี้แหละน่าเล่น เนี่ยน่าเล่นตอนนี้ก็แดดออกแล้ว อากาศก็อุ่นจริง ๆ แล้วก็เล่นได้แล้วแหละแต่ก็ อ่า วันนี้แม่จ๋าก็ไม่ได้ลงเล่นน้ำเนาะ บรรยากาศก็แบบสงบดีค่ะ ธรรมดาและปีรอบก่อนแม่จ๋ามานี่นอนกันเต็มหาดเลยนะนะคะนอนกันเต็มหาดเลยเป็นนอนเต็มหาดเป็นปลาพยูนกันเลยนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทะเลคลื่นเงียบคลื่นเงียบ ฝั่งทางตะวันออกใช่ไหมนี่เรียกว่าทางฝั่งตะวันออก ฝั่งทางตะวันตกรอบที่แล้วพาไปโหคลื่นกันโหมกระหน่ำมากคลื่นสงบคลื่นสงบคลื่นสงบนะสวยๆเลย เป็นโขดหิน ฝนตกเพิ่งหยุดกับเพื่อนๆดูสิทรายยังเปียกอยู่เลยนะ เนี่ย ทรายยังเปียกอยู่เลย แต่บรรยากาศร่มรื่นมาก ให้ดู นู่นฝั่งทางนู้นก็เป็นเมืองนะทุกคนอ่ะ นี่ก็เป็นเมืองเมืองใหญ่ อีกเมืองหนึ่งนะ เมืองใหญ่ของเดนมาร์กนะนู่นนะ เป็นเมืองนะ สงบเงียบ สงบสงบมาก ก็เตรียมชุดว่ายน้ำเตรียมอะไรมา จะมาเล่นน้ำด้วยแหละพอดี ตรงนี้น่าจะเขาน่าจะทำไว้เพื่อให้แบบว่ามันกั้นน้ำหรือเปล่าไม่ให้ ยังไงเนาะเขาอาจจะทำแต่บนนี้มันก็เป็นทรายนะ เป็นทรายนี่เขาก็มีเล่นทรงเล่นเซิร์ฟนะ แต่วันนี้นั่นแหละก็อย่างที่บอกนะ พยากรณ์อากาศก็จะเป็นอากาศฝนคนก็เลยไม่ค่อยได้มา ประมาณห้าสิบกว่ากิโลนะจากบ้านแม่จ๋า นู่นมองไปทางนู้นก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่งนะทุกคนนู่นน่ะเห็นไหม คนเริ่มลงมาแล้ว คนเริ่มลงมาแล้วเมื่อกี้ฝนมาตกหนัก เมื่อกี้ฝนมาตกหนักเห็นรถจอดอยู่หลายคันอยู่ แต่ด้วยความที่ฝนเนาะด้านบนเขาก็เป็นร้านอาหารเป็นนู่นนี่เขาก็คงจะพักกันอยู่ นี่เลยค่ะทะเลทะเลทะเล แต่ก็ดีไปอย่างนะ <laughs> มาแล้วไม่ค่อยมีคนนะ เราก็ถ่ายคลิปได้แบบว่าปลอดโปร่ง เออคนเริ่มลงแล้วค่ะ คนเริ่มลงมาจากข้างบนแล้ว พอฝน หยุดแดดออกแล้วคนเริ่มลงมาแล้ว นี่แหละค่ะ บรรยากาศสวยๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม